สื่อสารบ้านกับโรงเรียน
ค่ะ ต่อไปเป็นสื่อสารบ้านกับโรงเรียนแช่มเสริมนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะลูกเราเรียนในหน่วยของเล่นนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของเล่น ของเล่นที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ วิธีการเก็บรักษาของเล่นนะคะลูก ค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่1นะคะ เขาถามว่าให้เด็กๆบอกชื่อของเล่น ที่รู้จักมา4ชนิด ค่ะเด็กๆรู้จักของเล่นอะไรบ้างคะลูก ค่ะครูศรีขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ลูกบอล ตุ๊กตา ต่อไปข้อที่2นะคะ ก็ถามว่าของเล่นประเภทใดที่ เล่นได้หลายคน ของชนิดใดคะ เราจะเล่นรวมกันได้หลายๆคนนะคะ ค่ะครูศรีขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น ไม้บล็อกนะคะ เล่นกันได้หลายคน เพราะไม้บล็อกมีจำนวนหลายชิ้นนะคะ เราก็แบ่งปันกันเล่นได้นะคะลูก ค่ะ ต่อไปข้อที่3เขาถามว่าเมื่อเด็กๆมีของเล่น เด็กๆจะแบ่งเพื่อนเล่นหรือไม่เพราะเหตุใด เด็กๆจะแบ่งให้เพื่อนเล่นไหมคะ เพราะเหตุใดถึงเด็กๆแบ่งให้เพื่อนเล่น เด็กๆตอบด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่4 ของเล่นมีประโยชน์อย่างไร ของเล่นมีประโยชน์อย่างไรคะ เด็กๆบอกด้วยนะคะ เพื่อความสนุกสนานนะคะลูกเล่นแล้ว มีความสุข ค่ะ ต่อไปเราไปดูหน้าถัดไปกันค่ะลูก ค่ะ หน้านี้นะคะลูกเกี่ยวกับของเล่นแสนรักนะคะ ค่ะ ของเล่นของเด็กๆมีหลากหลายชนิดนะคะ บางชนิดทำมาจากวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ค่ะ เด็กคนนี้กำลังนั่งเล่นตุ๊กตานะคะ เขาบอกว่าฉันชอบกอดตุ๊กตามากที่สุด ค่ะ ส่วนคนนี้เขาบอกว่าฉันชอบตีระนาดเหล็กให้น้องฟัง ส่วนคนนี้ เขาบอกว่าคุณพ่อทำม้าก้านกล้วยให้ผมเล่นครับ ม้าก้านกล้วยนะคะ เป็นของเล่นทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะลูก ค่ะ ต่อไป ส่วนที่2นะคะ เขาบอกให้เด็กๆระบายสีภาพ ของเล่นที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ค่ะ มีอะไรบ้าง รถ เป็นของเล่นที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติไหมคะลูก ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ต่อไปม้าก้านกล้วย ม้าก้านกล้วยเราทำมาจากต้นกล้วยนะคะ ใบกล้วยแล้วเอามาทำเป็นม้าก้านกล้วยนะคะลูกนี่คือก้านของใบกล้วยนะคะ อันนี้คือของเล่นจากวัสดุธรรมชาตินะคะ อันนี้เด็กๆต้องระบายสีไหมคะลูก ค่ะระบายสีนะคะ เพราะเป็นของเล่นทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ค่ะต่อไปลูกข่างไม้ ลูกข่างไม้นี่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติไหมคะ ค่ะใช่ค่ะทำมาจากชิ้นส่วนของต้นไม้นะคะลูก อันนี้เด็กๆระบายสีรูปภาพไหมคะ ค่ะระบายสีภาพของเล่นนี้ด้วยนะคะ เพราะทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะลูก ต่อไปคอมพิวเตอร์ ใช้วัสดุธรรมชาติไหมคะ ค่ะไม่ใช้นะคะ มีส่วนประกอบของเหล็กนะคะลูก ค่ะต่อไป ส่วนที่3นะคะ ด้านขวามือด้านนี้นะคะลูกจะมีรูปภาพ การเล่นของเล่นชนิดต่างๆนะคะ กับการเก็บรักษานะคะลูกการเก็บรักษาดูแลของเล่นนะคะ ค่ะเด็กคนนี้เล่นอะไรอยู่คะ เล่นตุ๊กตานะคะ ส่วนเด็กคนนี้เล่นไม้บล็อก เด็กคนนี้เล่นลูกบอลนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่า ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ ค่ะเด็กคนนี้เล่นตุ๊กตาเมื่อเล่นเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงคะ ค่ะเก็บของเล่นภาพไหนเอ่ยเป็นภาพที่เด็กคนนี้กำลังเก็บตุ๊กตาค่ะลูก ภาพนี้ใช่ไหมคะ ค่ะไม่ใช่ ภาพนี้ใช่ไหมคะ ค่ะใช่นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ลากเส้นมาเลยนะคะ ลากเส้น ค่ะต่อไปภาพที่2เด็กคนนี้กำลังเล่นไม้บล็อก ค่ะ ภาพด้านขวามือคนไหนล่ะคะที่เก็บไม้บล็อกคะลูก ค่ะ เด็กคนนี้นะคะ เด็กๆก็ลากเส้นมาเลยนะคะ ค่ะส่วนเด็กคนนี้เล่นบอลภาพไหนเอ่ยที่เด็กกำลังเก็บลูกบอลคะลูก ค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นนะคะ ค่ะ การบ้านสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ลูกก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะอย่าลืมเด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆต้องใส่แมสด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ลูกอย่าลืม ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ